มีช่วงหนึ่งที่ได้ไปเรียนต่อปริญญาเอกที่อเมริกานะครับก็ต้องมาใช้ชีวิตอยู่ที่อเมริกา แปด ปี ในตอนนั้นเนี่ยมีลูกชายคนแรกคนเดียวนะครับลูกชายอายุสองขวบกว่า แต่ก่อนที่จะไปที่อเมริกาตอนนั้นเราก็เริ่มหาแนวทางการศึกษาให้ลูกแล้วนะครับเพราะเราก็เชื่อว่า แนวทางการศึกษาที่เป็นกระแสหลักปัจจุบันเนี่ยมันไม่ตอบโจทย์เนาะแล้วก็ได้ไปเจอที่หนึ่งครับโรงเรียนแสนสนุกไตรทักษะ ก็ได้รู้จักกับแนวทางการศึกษาวอลดอร์ฟ เป็นครั้งแรกนะครับมันทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยแนวทางนี้น่าสนใจเราก็เริ่มศึกษาแล้วก็เห็นว่าเนี่ยแหละคือแนวทางการศึกษาที่เราอยากจะให้ลูกเราได้ แต่พอตอนที่ไปอเมริกาเนี่ยครับมันมันก็เป็นโจทย์เนาะว่าเราจะไปเจอแนวทางการศึกษานี้ได้ยังไง ปรากฏว่าโชคดีครับว่าบ้านที่ไปอยู่เนี่ยห่างออกไปแค่ประมาณสิบห้านาทีเนี่ยมีโรงเรียนวอลดอร์ฟอยู่ ก็เลยทำให้ลูกชายคนโตเนี่ยได้มีโอกาสไปเข้าเรียนที่นั่นตั้งแต่เนอร์เซอรี่จนต่อเนื่องมาจนถึงป สี่ระหว่างที่เรียนที่นั่นเนี่ยเราก็ค่อยๆเรียนรู้ไปด้วยเนาะได้ไปร่วมกิจกรรมกับที่โรงเรียนได้เข้าคอร์ส Foundation Study ได้อ่านหนังสือแล้วก็ค่อยๆเข้าใจว่าสิ่งที่มันพิเศษสำหรับแนวทางการศึกษานี้คือคนที่ต้องเปลี่ยนคือพ่อแม่เพราะว่าเด็กๆเนี่ยเขามีขีดความสามารถที่จะเติบโตได้เราเท่านั้นแหละที่จะต้องตอบสนองความต้องการของเขาให้ได้ถูกต้อง ตามจังหวะเวลาและตามช่วงวัยด้วยซึ่งแนวทางการศึกษาอื่นๆเนี่ยเราปล่อยให้เป็นหน้าที่ครูแล้วเราก็ไม่ไม่มีอำนาจที่จะไปแทรกแซงครูเลย แต่แนวทางการศึกษานี้เนี่ยคือเรากับครูทำงานร่วมกันตลอดเวลา essence ที่เหมือนกันคือการรักษาความสามารถของเด็กๆและความสามารถที่สำคัญที่สุดและต้องการมากที่สุดในสังคมปัจจุบันคือความสามารถในการคิดนอกกรอบ ความคิดสร้างสรรค์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจึงระมัดระวังมากเลยในการที่ให้เด็กๆได้รับสื่อประเภทต่างๆตั้งแต่ของเล่นแล้วครับของเล่นที่มันเป็นธรรมชาติของเล่นที่มันไม่มีเหลี่ยมมีมุม ของเล่นที่มันใช้วัสดุที่มันจะทำให้เด็กๆเนี่ยเขาได้มีโอกาสพัฒนาจินตนาการของเขาซึ่งจินตนาการเนี้ยมันคือภาพที่อยู่ในใจแล้วมันมีพลังมาก ภาพที่อยู่ในใจเด็กๆเนี่ยครับเราจะดูแลรักษาเขายังไง ซึ่งอันเนี้ยกระบวนการการเรียนทุกอย่างเนี่ยพยายามที่จะรักษาภาพนี้เมื่อเขามีเครื่องมือนะครับเครื่องมือที่เขาใช้เนี่ยมันจะต้องช่วยส่งเสริมให้เขาสามารถถ่ายทอดภาพนั้นออกมาเพราะว่าสิ่งที่จะต้องให้เกิดก่อนในใจเด็กเนี่ยไม่ใช่ concept ไม่ใช่ความคิดที่ตายตัวไม่ใช่ความรู้ที่จบแล้ว แต่เป็นภาพที่เด็กค่อยๆคิดเพราะฉะนั้นเนี่ยในนิทานเรื่องหนึ่งที่ครูเล่าภาพในใจของเด็กแต่ละคนเนี่ยมันจะต้องไม่เหมือนกัน มันจึงเป็นภาพที่มีชีวิตเสมอครับและภาพที่มีชีวิตเนี้ยเป็นส่วนสำคัญมากเลยที่เมื่อเขาโตขึ้นในชั้นที่โตขึ้นเนี่ยเขาจะค่อยๆสร้างภาพของเขาขึ้นมาเองมันทำให้ภาพเนี่ยมันมีโอกาสเป็นภาพใหม่ๆได้ ซึ่งตรงนี้สังคมต้องการมากเลยครับสังคมต้องการคนที่คิดนอกกรอบคนที่จินตนาการ ในตอนนี้เราพูดกันถึงเรื่องสมองเยอะเนาะ สมองข้างขวาครับสมองซีกขวาเนี่ยมันถูกละเลย แล้วกระบวนการการศึกษาวอลดอร์ฟเนี่ยครับที่มันพิสูจน์ได้ชัดเจนว่ามันมีกระบวนการที่ทำให้ความสามารถที่เป็นสมองซีกขวาเนี่ยของเขาแข็งแรงขึ้นเราไม่ต้องห่วงซีกซ้ายเลยครับโลกมันพร้อมที่จะพาเขาไปทางนั้นอยู่แล้วเพราะนั้นสิ่งที่เราต้องรักษาไว้ให้มากก็คือพลังของสมองซีกขวาพลังของการคิดให้มันเป็นภาพที่มีชีวิตซึ่งจริงหลักการของโรงเรียนวอลดอร์ฟถ้าเขามีความคิดที่มีชีวิตเนี่ยไม่ว่าโจทย์ของสังคมหรือโจทย์ของชีวิตที่เขาเจอเนี่ยมันจะยากแค่ไหนเขาจะหาทางออกได้เสมอ
ช่วงหนึ่งของชีวิตก็มีโอกาสได้ไปเรียนหนังสือช่วงปริญญาโทปริญญาเอกนะครับแล้วก็ทำงานอยู่ที่เยอรมนีแล้วก็ความบังเอิญก็หอพักที่อยู่ก็อยู่ติดกับโรงเรียนวอลดอร์ฟนะครับซึ่งตอนนั้นก็ยังไม่รู้จักว่าวอลดอร์ฟคืออะไรโรงเรียน Hannoversche Waldorfschule ครับด้วยความอยู่ติดกันก็เห็นพฤติกรรมของนักเรียนในโรงเรียนเนี่ยซึ่งก็ เริ่มเอะใจว่าดูไม่เหมือนโรงเรียนทั่วไปนะครับนักเรียนจะมีกิจกรรม outdoor ตลอดเวลาอะไรเงี้ยแล้วก็ดูสนุกสนานจนมาถึงช่วงหนึ่งของการทำงานปริญญาเอกนะครับก็ต้องค้นคว้างานวิจัยค่อนข้างเยอะหน่อยแล้วก็ ไปสะดุดเข้ากับ คลิปสัมภาษณ์นักวิทยาศาสตร์ชั้นนำของโลกท่านหนึ่งชื่อ professor Thomas Südhof ครับเป็นคนเยอรมันเกิดที่เกิททิงเกนแล้วก็ได้ย้ายไปเป็น professor ที่สแตนฟอร์ดซึ่งก็เป็นมหาลัยชั้นนำของโลกแล้วปีนั้นท่านก็ได้รางวัล Nobel Prize นะครับฟังอยู่ท่อนหนึ่งซึ่งก็รู้สึก ประทับใจมากว่าคำถามของท่านก็คือว่าทำไมถึงสามารถคิดค้นเรื่องระบบท่านเป็น biochemist นะครับก็ระบบที่ เป็นความรู้ที่ช่วยมนุษยชาติได้ขนาดนี้คำตอบของท่านก็คือว่า คงมีหลายเรื่องที่ทำให้เป็นแบบนั้นแต่ว่าเรื่องนึงที่สำคัญมากในความคิดของท่านก็คือมันจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้าท่านไม่ได้มีการศึกษาในช่วงปฐมวัยช่วงรากฐานที่มันแข็งแรงแล้วก็เปิดโอกาสมากขนาดนั้น keyword ก็น่าจะเป็นเรื่องของการศึกษาที่มีพื้นที่ในการถกเถียงพูดคุยระหว่างคุณครูกับนักเรียนอย่างเปิดกว้างแล้วก็จริงใจซึ่งมันทำให้ผม สะดุดมากเพราะว่าตลอดเวลาที่เริ่มได้ยินเรื่องวอลดอร์ฟมาเนี่ยคิดอยู่เสมอว่า ด้วยตัวเองนะครับด้วยความที่ไม่ได้ศึกษาอะไรเนี่ยว่าโรงเรียนวอลดอร์ฟน่าจะเป็นโรงเรียนที่ดีมาก ในสังคมที่จะสร้างคนเป็นคนดีได้อะไรเงี้ยนะครับแต่ก็ไม่ได้เชื่อว่าโรงเรียนแนวนี้จะสร้างคนให้เป็นคนเก่ง ที่ จะไปถึงขั้นนี้ได้อะไรเงี้ยครับเพราะว่าโรงเรียนก็ดูเหมือนจะไม่ได้เน้นวิชาการมากเท่าไหร่นะครับ ซึ่งมันขัดแย้งการฟัง professor Südhof ในวันนั้นมันทำให้ผม ต้องกลับมาคิดใหม่รากฐานที่ professor Südhof นั้นพูดถึงนั้นมันมันสำคัญมากเป็นข้อมูลที่อยากจะเพิ่มว่าเราไม่ได้คาดหวังว่าลูกจะต้องเก่งครับ แต่ว่าในการศึกษาแบบนี้พิสูจน์แล้วว่าถ้าจะเก่งก็เก่งได้จริงๆครับ
ตอนแรกก็ศึกษาก่อนว่าแนวทางเนี้ย มันตอบโจทย์จริงหรือเปล่า อ่าเราก็เริ่มหาว่ามีที่ไหนที่เปิดสอนบ้าง แล้วพอดีที่นี่นะคะตรงตรงช่วงกับเอ่ ที่เปิดห้องลองเรียนนะคะเหมือนให้ลงมาเรียนได้ก็เลยตัดสินใจพาลูกมาเรียนที่นี่รู้สึกว่าเป็นสิบวันที่ที่ดีมากคือรู้สึกว่าลูก สงบมากเขาออกมา อยู่กับโลกอะค่ะก็คือแบบว่าอยากจะเข้าที่นี่และพอที่นี่รับ ลูกปุ๊บเราก็กลับไปจัดการลาออกเลยค่ะ <laughs> พร้อมทั้งย้ายบ้านมา คือด้วยความที่เป็นเป็นเป็นติวเตอร์เนี่ยแหละค่ะแล้วก็คือเราสอนเด็กมาเด็กบางคนอยู่กับเราตั้งแต่เล็กเลยนะคะมาตั้งแต่แบบป สี่อย่างเงี้ย แต่อยู่จนถึงมหาลัย เราก็จะเห็นเขาตั้งแต่เล็กจนเราส่งเข้ามหาลัยอ่ะ เราก็รู้สึกว่าชีวิตเขาเนี่ยมีแต่เลิกเรียนมาปุ๊บ เราก็มาหาเรา เย็นมาคุณแม่ก็เอามาส่งเรียน เรียนที่โรงเรียนแล้วก็ยังไม่พออีก เลิกต้อง บ่ายสองบ่ายสามแล้วก็เย็น ทานข้าวเสร็จก็ต้องรีบมาเรียนพิเศษ แต่คือสุดท้ายปลายทางของเขาอะพอเขาจะเข้ามหาลัยเขากลับคิดไม่ออกว่าอยากเรียนอะไร เฮ้ยคุณเรียนมาเยอะมากเลยนะคุณเรียนตั้งแต่เล็กจนโตเลยนะ คือไม่ได้มีความรู้ตัวเองข้างในว่าว่าฉันอยากทำอะไรโตไปฉันอยากเป็นอะไร มีแต่ ทุกๆคนเขาคิดว่าอันเนี้ยมันดีสำหรับเขาเขาก็เลยเลือกเรียนอันนี้ในสังคมมองว่าอาชีพนี้ดีฉันก็จะทำอาชีพนี้พอทุกคนรู้สึกว่าสิ่งนี้มันดีแต่มันไม่มีใครที่กลับมาคิดว่าก็ฉันอยากจะทำอันนี้หรือว่าเราชอบอันนี้เลือกที่จะหาทางเดินและวิถีชีวิตของตัวเองที่ ที่เราชอบที่เราพอใจได้อะค่ะแม่คิดว่าวอลดอร์ฟคือการบ่มเพาะให้ให้รู้ข้างในตัวเองอะค่ะตระหนักรู้ว่า คุณค่าของความที่เราเป็นมนุษย์เป็นคนเนี่ยคืออะไร แล้วเราอยากที่จะดำเนินชีวิตแบบไหนและเลือกทางที่จะดำเนินชีวิตของเราค่ะคือตอนแรกรู้สึกว่าติวเตอร์เนี่ยดีมากเลยนะคะอาชีพนี้เพราะว่าเราให้ความรู้กับคนอื่นน่ะอาชีพเราอ่ะให้สติปัญญาคนอื่นเนาะทำให้เราแบบให้เขาอ่ะมีปัญญามากขึ้น แต่คือตอนนี้รู้สึกว่าไม่ใช่แล้วที่ฉันทำมาเนี่ย มันมันเหมือนกับว่าแบบมันได้แค่ความรู้ที่จะเอาไปประกอบอาชีพอะค่ะแต่มันไม่ใช่ความรู้ที่ที่จะเอาไปใช้ต่อในชีวิตข้างหน้าว่า เลือกได้ว่าฉันเป็นอะไร ฉันควรที่จะทำอะไรสิ่งไหนที่มันเหมาะที่มันควรที่มันถูกต้องคือสิ่งนั้นมันน่าจะจะถูกต้องมากกว่า
เปลี่ยนชีวิตทั้งหมดอะค่ะ จากเดิมที่เราเลี้ยงลูกด้วยของเล่นพลาสติก อ่านนิทานภาพทุกวัน ก็กลายเป็นต้องเอาของเล่นออกไป ไม่ดูสื่อ แล้วก็ต้องใช้เวลากับเขาจริงๆ ทุกคืนต้องอ่านนิทานที่ไม่มีภาพ ตอนแรกๆก็ไม่ค่อยเข้าใจอะค่ะ แต่ก็ทำตามที่ครูแนะนำนะคะ มันค่อยๆใช้เวลาอะค่ะ มันก็จะเห็นผล มันก็ทำให้เราเรียนรู้ว่า เออ พอเราทำงานกับลูก พาเขาเล่นอย่างอื่น หรือทำของเล่นกับเขาอะ เขาก็สนุกกับมันได้นี่ โดยที่แบบมันไม่ต้องใช้ของเล่นสำเร็จรูปอะค่ะ พอเราเปลี่ยนมาอ่านนิทานที่ไม่มีภาพเลยอะ แต่เราก็จะอ่านกับเขาทุกคืนใช่ไหมคะ เขาก็จะแบบ
อ่า
จำมันได้อะจำประโยคในหนังสือได้ค่อนข้างแม่นกว่าเราด้วยซ้ำลูกอะจำได้ว่าเราอะอ่านผิดนะ เขากลับใช้จินตนาการเวลาเขาฟังนิทานอะไรเงี้ยค่ะ แล้วเขาก็ดูสนุก แล้วก็ให้อ่านซ้ำบ่อยๆอะค่ะ กับเรื่องเดิมๆ ช่วงนั้นเขาอยู่ป หกอะ เราว่ามันเหมือนการที่เขาต้องใช้ความคิดมากขึ้น ใช้ thinking มากขึ้น การเรียนของเขามันก็จะมีแบบให้ฟังสิ่งที่ครูเล่า แล้วกลับมาย่อยลงสมุด อันเนี้ยเราก็เห็นว่าช่วงแรกๆเขาใช้ความคิดนานมากกว่าจะเขียนออกมาได้แบบไม่กี่บรรทัดอะค่ะ แต่ว่าพอเขาเอ่อเรียนไปสักพักเหมือนแบบความคิดของเขามันมันไหลออกมาเร็วมาก เวลาที่เขากลับมาย่อยความรู้ที่เขาเรียนของวันนั้นน่ะนะคะ
มันให้ผลลัพธ์ด้วยแหละฮะผมว่าเราเห็นผลลัพธ์ในแต่ละช่วงเราก็จะเห็นว่า
อืม ใช่ๆ
อ๋อสิ่งที่เขาทำมาตอนอ่าสองปีที่ผ่านมามันมันพึบมันออกมาอยู่ๆมันก็ปรากฏ
ใช
อย่างเช่นแบบช่วงที่เขาไม่เคยอ่านอะไรเลย
่ อืม
ในช่วงประถมต้นๆนะฮะแล้วอยู่ๆก็อ่านแบบอ่านทั้งบ้านนะฮะอ่านแบบ
อ่านไม่หยุดอย่างเงี้ยอืม
อ่านไม่หยุดเลย อย่างเงี้ยเหมือนกับเฮ้ยโอ้โหมันกระหายการอ่านมากเลย
อืม
คนโตรุ่นที่สี่ตอนเขาเรียนที่ศิลปากร อาจารย์ที่ศิลปากรยังบอกว่าเรียนจบที่ไหน แปลกดี อาจารย์ไม่เคยเห็น การใช้ชีวิตการเรียนเขาก็จะไม่เหมือนคนอื่นคือเข้าได้ทุกคนไม่มีกลุ่มก้อน อาจารย์บอกว่าอยากได้เด็กอย่างเงี้ยเยอะๆเพราะว่าอาจารย์ไม่เหนื่อย แล้วก็เขามีความคิดเขาเอง คือความคิดเขาจะไม่เหมือนคนอื่นด้วย แต่เป็นความคิดที่ดีนะความคิดที่มองโลกที่ดี
สู่จุดหมายปลายฝันด้วยใจมั่นคง